ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามทุกคนทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ผมก็จะมาสรุปให้ดูนะครับการหว่านข้าวมีน้ำแล้วก็อีกอย่างว่าที่ ทำเทือกนาของกล้วยๆนะครับทำโดยถ้วยยังดีกว่านะครับก็ ผมจะมาสรุปให้ดูนะครับนะวันนี้นะครับก็ ที่ผมยังไม่ได้บอกรายละเอียดว่าเดี๋ยวผมจะไปให้ดูตอนหว่านแล้วให้เห็นของจริงกันนะครับอันนี้ก็ จะมาให้ท่านผู้ชมได้ ได้รู้นะครับว่าที่ ทำเทือกนาของกล้วยๆนะครับ ทำโรยถ้วยยังดีกว่าเพราะอะไรนะครับนี่ก็ผมจะมาให้ดูก่อนนะครับ นี่ก็คือฝนตกนะครับบ้านผมนี่ก็ฝนตกซึ่งช่วงนี้ก็เป็นพายุเข้านะครับ นี่ ซึ่งเป็นพายุเข้า ก็ข้าวก็ยังไม่ได้โตเท่าไหร่นะครับ ก็ได้หกเจ็ดวันละนะครับได้หกเจ็ดวันละ ก็ข้าวก็โตประมาณนี้นะครับก็โตประมาณนี้ซึ่งน้ำท่วมนะครับน้ำท่วม น้ำแช่อยู่ก็คืออย่างนี้นะครับนี่ก็จะให้ท่านผู้ชมได้ ได้ดูกันนะครับก็ก็ตั้งแต่หว่านแล้วนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมได้ไปดูตอนที่ผมหว่านด้วยนะครับว่า น้ำ ที่ผมหว่านนะนะครับที่น้ำเยอะแยะนะนะครับนี่ก็ตั้งแต่นู้น ก็ก็ให้ไปดูกันนะครับก็ มาเปรียบเทียบกันกันนะคลิปนี้วิดีโอนี้นะครับกับตอนนี้นะครับ ซึ่ง ก็กว่าน้ำผมจะแห้งก็ สองคืนแล้วก็ยังไม่แห้งนะครับนี่ก็คือเจ้านี้นะครับก็เพิ่งมา เพิ่งมา ทำร่องน้ำไปเมื่อกี้นะครับนี่นะครับเพิ่งไปทำร่องน้ำไปเมื่อกี้ ที่มันมีผลก็ทบต่อผมที่ ผมให้ดูไปแล้วนะครับ ก็เหมือนอย่างนี้นะครับก็คือทำนา ไม่พร้อมกันนะครับ ก็ซึ่งผมระบายน้ำออกมานี่นะครับก็คือมาของเขานี่ยังดีเขาปิดน้ำไม่สูงนะครับนี่ ตอนนี้ก็หอระบายออกได้อยู่นะครับนี่ นี่นะครับ มันคืออย่างนี้ปัญหานะครับ ก็ช่วงนี้พายุเข้านะครับก็เหมือนที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้พายุเข้านะครับ ก็ การหว่านเนี้ยนะครับท่านท่านผู้ชมนะครับผมจะมาแนะนำอย่างนี้นี่ให้ ให้ให้ให้ดูตรงนี้นะครับให้ดูแค่เนี้ยนะครับที่ติดกับผมเนี้ยนะครับให้ให้หว่านประมาณเนี้ยนะครับ ดีเลยเห็นร่องเห็นรอยดีนะครับให้ให้ให้หว่าน แค่ประมาณนี้นะครับที่มีน้ำ ติดหน้าเทือกอยู่หน่อยๆอย่างเงี้ยนะครับสวยเลยนะครับอย่างเงี้ยนะครับ ครับทีนี้ผมให้มาดูนะครับไอ้ที่เจ้าที่หว่านที่หลังผมวันเดียวนะครับ วันหนึ่งนะครับนี่ ของเขาข้าวโตแล้วนะครับซึ่งเขาปล่อยน้ำได้ดีนะครับนี่ ซึ่งเขามีคลองอยู่นะครับเขาปล่อยลงคลองได้นะครับนี่ก็คือ รูน้ำเขานะครับก็เห็นกอง ดินอยู่นี่นะครับ นี่ ซึ่งเขาปล่อยน้ำ ได้แห้งดีนะครับ ซึ่งมันมันต่างกับของของผมอย่างนี้นะครับนี่ผมหว่านนี่ก็ ตั้งแต่นู่นน้ำแห้งดีได้แค่ วันก็คืนนึงแค่นั้นนะครับนอกนั้นก็ฝนตกมาอีกนี่ก็ ฝนก็ตกอยู่หลายวันนะครับอันนี้เปรียบเปรียบเทียบให้ดูนะครับข้าวข้าวเขาโตละนะครับ ก็เอาก็ของผมเลยเขา เนื่องจากเขาหว่านเขาก็เอาเอาน้ำไว้เหมือนผมนะครับไว้คืนนึงนะครับ แล้วเขาก็มาปล่อยนะครับแต่ว่าของเขาติดของเขาปล่อยน้ำแห้งเลย ของผมนี่สองคืนก็ยังไม่แห้งนะครับก็ทำให้ตัวช้าไปนิดนึงนะครับ ครับทีนี้ ผมจะมาพูดถึง เออก่อนเข้าเรื่อง ท่านผู้ชมนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยนะครับการแช่ข้าวนะครับ การแช่ข้าวข้าวไว้ ซื้อที่เราซื้อกับที่เราเก็บไว้เนี่ยแช่ อย่างไงนะครับให้คำนวณประมาณ อย่างไรที่ข้าวเราเก็บใส่กระสอบไว้เนี่ยที่เราแช่แช่เนี่ยเราถึงจะรู้ว่า เราเราแช่ประมาณเท่าไหร่นะครับให้ให้ให้ไปดูนะครับผม ผมพูดไว้ในคลิปแช่ข้าวแล้วนะครับในกรณีเราแช่ข้าว ข้าวพันธุ์ที่เราเก็บไว้เองเนี่ยนะครับ คำนวณต่อกระสอบเนี่ย ก็ให้ให้ไปดูนะครับผมดูแล้วก็ไม่มีคนสนใจสักเท่าไหร่นะครับในในการดู ก็ให้ไปดูแต่ละกระสอบนะกระสอบยูเรีย คำนวณเท่าไหร่กระสอบปุ๋ยเม็ดคำนวณเท่าไหร่นะครับการแช่ข้าว ผมพูดไว้ในคลิปนั้นละนะครับก็ให้ไปดูในกรณี ข้าวที่เราเก็บไว้ทำพันธุ์เองนะครับ ครับทีนี้ผมจะมาเข้าเรื่องว่า ทำไมถึงว่าผมพูดว่าทำเทือกโหลยโท้ย ยังดีกว่านะครับ ซึ่งคำนี้นะครับ ผมได้มาจากการที่ผมไปปลูกผักนะครับ การที่ผมไปปลูกผัก แล้วที่ที่ผมได้มาปลูกผักเนี่ยคือผม ไอ ดูมาจาก ที่หว่านผักนะครับถ้าดินแห้งดินนวลเนี่ยนะครับ หน้าดินเขาแห้ง หน้าดินเขานวลเนี่ยรดน้ำไม่ลงนะครับรดน้ำไม่ลง ผมถึงว่า เอา ตอนนั้นมาทำกับ นาอย่างนี้นะครับกับนาอย่างนี้ ที่ผมตีไม่นวลหรือตี ไม่เละเนี่ยนะครับซึ่งมันมีข้อดีสำหรับผมนะครับ การที่เรา ที่ผมทำไม่ ไม่เนียนเนี่ยนะครับ คือ ฝนตกอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชมเนี่ย ตอนนี้ก็ฝนตกอยู่เนี่ยตอนนี้ก็ลงเม็ดอยู่นะครับ เนี่ยผมให้ดูเป็นลักษณะที่เป็นบวกกระจุกกระจิกเนี่ยนะครับเวลาฝนตกมาเนี่ย น้ำเขาจะไม่ไหล ไหลเข้าเยอะนะครับในกรณีที่เราหว่านใหม่ๆคืนแรกสองคืนแรกเนี่ยนะครับ ข้าวข้าวเขาโดนฝนเนี่ยถ้าฝนตกมาเยอะเนี่ยข้าวเขาจะไม่ไม่ไหลเยอะนะครับเหมือนกับที่เราคำนวณ นะครับคำนวณทำเละนะครับซึ่งทำเละเนี่ย การแห้งตัวการเซตตัวของดินก็ ก็ช้ากว่านะครับก็ช้ากว่า ซึ่ง มันที่ผมไม่ตีเละเนี่ยเหตุผลเพราะคืออย่างนี้นะครับคืออย่างนี้ ดินที่เป็นกระจุกกระจิกอยู่เนี่ยแล้วอีกอย่างนะครับผมคิดว่ารากพืชเขาเดินได้ดี นะครับ ดินเขาไม่แน่นนะครับดินเขาไม่แน่นเพราะเขามีช่อง ว่างระหว่างก้อนดินกับอะไรอยู่นะครับถึงแม้ขี้เลนไปลงได้ก็ตามนะครับก็ ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมไปดูแปลงนาท่านผู้ชมนะครับในท่านท่านผู้ชมตีเละเนี่ยนะครับ ท่านท่านผู้ชมสังเกตนะครับ ฝนตกมาเนี่ยน้ำไหลเยอะนะครับเม็ดข้าวที่เราหว่านเนี่ยนะครับ แล้วดินก็ค่อนข้างแห้งช้านะครับเซ็ตตัวช้า แล้วก็ถ้ามันแห้งนะครับถ้าดินแห้งเราฉีดยาคุมไปแล้วนะครับ ดินเขาเริ่มมามาตัวหรือดินเขาเริ่มเพิ่มพึกเนี่ยนะครับ ซึ่งยิ่งขี้เลน เนียนเท่าไหร่ความแน่นยิ่งเยอะขึ้นนะครับเพราะดินแน่นเยอะขึ้นรากพืชเขาก็เดิน เดินได้น้อยลงนะครับอันนี้เหตุผลที่ผมว่า ทำเทือก ของกล้วยทำหลวยถ้วยยังดีกว่านะครับก็ก็คงเข้าใจนี่เหตุผลนะครับ เหตุผลที่ว่า ทำเทือกของกล้วยกล้วยนะครับอันนี้เหตุผล นะครับ ท่านท่านผู้ชมให้คิดให้ออกนะครับว่าตอน ตอนที่เราฉีดยาคุมไปแล้วเนี่ยนะครับ ในกรณีถ้าฝนไม่ตกหรือเราไม่มีน้ำใส่เนี่ยนะครับหน้าดินเขาจะมาตัวขึ้น ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะใส่น้ำเนี่ยนะครับยิ่งเรา เนียนเรานวลเนี่ยนะครับดินเขาแน่นนะครับดินดินดินเขาแน่น แล้วถ้าดินแน่นรากข้าวเขาก็เดินไม่ค่อยดีนะครับอันนี้ก็คือเหตุผลที่ที่ผมต้องพูดคำว่าหำหลวยถ้วยยังดีกว่านะครับ อันนี้เหตุผล ของผมนะครับ ครับแต่ทีนี้ ก็มาให้ดูการหว่านของผมนะครับในการหว่านนะครับการหว่านเนี่ย หว่านน้ำเนี่ยท่านผู้ชม ผมแนะนำให้ท่านผู้ชมหว่านเนี่ยหว่านตอนบ่ายนะครับหว่านตอนบ่ายเนี่ยดีที่สุดนะครับ เราจะได้ เอาน้ำแช่ แช่เทือกอยู่ในนาเนี่ยแค่คืนเดียวนะครับ ไม่ไม่ไม่นานเหมือนผมนะครับไม่ไม่นานเหมือนผม ถ้านานเนี้ยนะครับข้าวเรา เราแช่อิ่มตัวแล้วนะครับแล้วเรามาหว่านแช่อยู่กลางนาเนี้ยนะครับ ก็จะทำให้ข้าวเขา อิ่มตัวมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเน่าเน่าไวนะครับมีมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเน่าไวในกรณีที่น้ำแช่น้ำขังอยู่อย่างเงี้ยนะครับเหมือนเหมือนของผมอย่างเงี้ยนะครับ แต่ยังดีก็ผมพันได้แห้งไปวันนึงกับคืนนึงนะครับ อันนี้ก็ เหตุผลเรื่องการหว่านแต่ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับอย่าลืมถ้าท่านหว่านตอนบ่ายเนี้ยนะครับ อย่าไปเอาข้าวไปแบกทิ้งไว้กลางนาไปตากแดดร้อนนะครับตากแดดร้อน นะครับอันเนี้ยมันมีผลนะครับมันมีผลอย่างไรก็ให้ไปดูคลิป ที่ผมได้พูดไปแล้วนะครับ หว่านข้าวอย่างไงให้ขึ้นทุกเมล็ดสามกฎเหล็กที่ชาวนาไม่ควรทำนะครับ ให้ไปดูตรงนั้นนะครับ ก็เห็นเนี้ยนะครับ ที่ ที่ผมหว่านน้ำนะครับนี่นี่ก็ให้ดูก็เหมือนที่ผมได้พูดไปแล้วนะครับหว่านน้ำ คือฤดูฝนอย่างเงี้ยนะครับสองคืนแรก สำหรับคืนแรกกับคืนคืนที่สองเนี้ยนะครับรากข้าวเขาจะ ยังไม่ ค่อยเกาะดินนะครับเวลาฝนตกมาเนี้ย ข้าวเขาจะไหลลงร่องอย่างนี้นะครับร่องน้ำตามที่เราทำเนี่ยนะครับตรงไหนที่สูงๆเนี้ย แล้วก็ ขี้เลนไม่ แน่นไม่เยอะเนี่ยนะครับ กับที่ขี้เลนนวลๆเนี่ยนะครับเขาจะไหลนะครับเขาเขาเขาจะไหล เขาจะไหลลงร่องน้ำอย่างนี้นะครับในเมื่อมีน้ำนะครับในเมื่อมีน้ำอย่างเงี้ยนะครับ พอฝนตกมานะครับน้ำเนี่ยคือไปช่วยหนุน เมล็ดข้าวที่เราหว่านได้นะครับอันอันเนี้ยนะครับ ถ้าเราไม่ทำอย่างเงี้ยหว่านแล้วเปิดแห้งเลยเนี่ยนะครับฝนตกมา ตอนกลางคืนเนี่ยแน่นอนเลยนะครับข้าวจะไหลไปเป็นทาง บางทียิ่งเราต้องมาซ่อมมานั่นกันใหญ่เลยนะครับแล้วก็ไป กระจุกอยู่ เป็นที่เป็นทางอยู่อย่างนั้นนะครับอันนี้ก็ คือการหว่านน้ำนะครับผมผมจะมาแนะนำให้ ท่านผู้ชมได้เข้าใจนะครับคือการหว่านน้ำข้อดีนะครับข้อดี นี่ผมก็หว่านมาได้ หกวันเจ็ดวันเข้าวันนี้ละนะครับหกเจ็ดวันเข้าวันนี้ละก็โตช้านิดนึงนะครับก็พอเห็นเขียวๆละนะครับ ก็ ยังไม่ได้ฉีดยาคุมนะครับก็น่าจะอีกประมาณสักสองสามวันรอดู ฟ้าดูแดดเปิดก่อนนะครับผมผมเพิ่งจะมาฉีดยาคุมนะครับอันนี้ นี่ผมผมให้ดูนะครับอันนี้ตีเละนะครับนี่ผมไล่ขี้เลนลงมาอย่างนี้นะครับ เวลาแห้งเนี้ยนะครับดินเขาจะแน่นนะครับเนี่ยนะครับแล้วอีกตรงเนินเนินอย่างนั้นนะนะครับดินเขาจะไม่ค่อยแน่นแล้วเซ็ตตัวไวนะครับ อันนี้คือ การทำเทือกโหลยโท้ยนะครับคือข้อดีนะครับ ก็ ผมจะมาสรุปให้ฟังอีกนะครับ วันนั้นวันที่ผมหว่านนะมาชัดเจนเหนื่อยก็เหนื่อยนะครับร้อนก็ร้อนนะครับวันนั้นนะนะครับ ผมหว่านเนี้ยนะครับเนื้อที่ทั้งหมดทั้งที่ผมเช่าเขาเนี่ยนะครับข้างบนเนี่ยเขียวเยอะละนะครับ ข้างบนนี่ที่ผมได้มาเช่าเขาก็คือหนึ่งไร่ หนึ่งไร่หนึ่งงานนะครับหนึ่งไร่หนึ่งงานนะครับนี่ แล้วที่ของผมเนี่ยเฉพาะของผมเนี่ยเจ็ดไร่หนึ่งงานนะครับเจ็ดไร่หนึ่งงาน เฉพาะของผมเนี่ยนะครับ ก็ผมหว่าน พันข้าวไปทั้งหมดนะครับก็เหมือนที่ผมได้นับกระสอบไปให้ดูวันที่ผมหว่านละนะครับ ผมหว่านไป หกกระสอบนะครับหกกระสอบหรือหกลูก ข้าวแพ็คข้าวซื้อนะครับ ก็ผมคำนวณดูแล้วก็ตกไร่ละประมาณนะครับประมาณ สิบเจ็ดกิโลหรือถึงสิบแปดกิโลประมาณนั้นนะครับประมาณนั้น สิบเจ็ดถึงสิบแปดกิโลประมาณนั้นนะครับแล้ว ผมจะไปให้ดูตอนโตแล้วกันนะครับว่ามันตอนโตแล้ว หวานขนาดเนี้ยนะครับ แล้วข้าวเขาโตมาแล้วมันจะขนาดไหนนะครับมันจะถี่จะห่างขนาดไหนเดี๋ยว ผมก็จะมาให้ดูตอนนั้นอีกทีนึงนะครับ ก็อันนี้ ผมเพิ่งบอกว่าวันนั้นอย่าเพิ่งถามผมผมเหนื่อยนะครับผมจะมาให้ฟังทีนี้อีกทีนึงนะครับ แปดไร่สองงานนะครับแปดไร่สองงาน ผมหว่านไปหกกระสอบนะครับ หกกระสอบ ซึ่งเป็นข้าวซื้อนะครับซึ่งเป็นข้าวซื้อ ก็ผมคำนวณดูแล้วก็น่าจะประมาณสิบเจ็ดกิโลสิบแปดกิโลประมาณนั้น ตกต่อไร่นะครับตกต่อไร่ นี่นะครับผมมาให้ดูนะครับผมมาให้ดูตรงนี้ที่สูงๆเนี่ยนะครับเขียวปึ๊ดแล้วนะครับซึ่งน้ำเขาไม่แช่ น้ำน้ำเขาแห้งไวนะครับ น้ำเขาแห้งไว ข้าวเขายาวเขาโตมองเห็นเขียวปึ๊ดแล้วนะครับนี่ ก็คืออย่างนี้นะครับ ก็เหตุผลที่ผมไม่ให้ แช่ไว้หนึ่งวันหนึ่งคืนเหมือนผมนะนะครับก็ให้ท่านผู้ชมไป ไปดูแปลงนาของท่านผู้ชมเองนะครับท่าน แต่ว่าทางที่ดีเนี่ยให้แค่คืนเดียวก็พอละนะครับไม่ไม่ไม่ต้องเอาไว้นานนะครับไม่ต้องเอาไว้นาน ถ้าในกรณีเหมือนที่เหมือนของผมเนี่ยน้ำแห้งช้าท่านก็ต้องคอยรับ ระบายออกนะครับอย่าอย่าให้เยอะ เหมือนของผมนะครับก็ ถ้าโดยไม่จำเป็นนะครับ ที่ผมหว่านเยอะที่น้ำเยอะก็ท่านผู้ชมก็เห็นไปละผมได้พูดไปละนะครับนี่ เริ่มเขียวปึ๊ดละนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ ก็อย่าลืมติดตามผมนะครับก็อย่าลืมติดตามผม ผมเคยพูดแล้วว่าผม จะเก็บรายละเอียดทุกเม็ดทุกช็อตมาให้ดูนะครับผมไม่ได้สร้างคอนเทนต์นะครับแล้วทุกอย่างเนี้ยผมทำมาด้วยกับมือของผมนะครับ นะครับพอสำหรับวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ